ได้หนู3ตัว แล้วก็กระแตตัวนึงเดี๋ยวมาโคก่อนมานี่ โค ลูกง่ายต้องพาไปเสื้อมองนะเดี๋ยวมี คำมืดคือเมื่อคืนนี่แต่ว่าค้ำก็ค้ำไม่ได้ไหมนะ ผ่านหมูมา มันยางมาเลาะหายิงหมูเลยบางที ขางหม้อเขาขึ้นเลยคุณเนี่ย โอ้ย ปวดกะ พังมาเลยกว่าจะสุกทุกคนเลย ระดับแรกก็ คือพอมันจำเจ้าที่เจ้าทานกันทุกคนเลย มาเสริมแซ่บฮะ ทั้งปลาคอทั้ง หนูทุกคนเลย ทักทายสบายดีแล้วก็ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน ตอนบ่ายๆตอนนี้ก็ เยอะค่ำๆมีบ่ายแล้วจะค่ำๆแล้วคนนี้ประมาณ3 โมงละ เดี๋ยวพ่อสิไปหา เลาะยามเบิ่งกับทุกคนเลย ว่าสิมานบ่ อัน เมื่อคืนเนี่ยกับเราได้แต่2โตแต่ตัวนึงหนูตัวนึงบ้านหักไปหายามเบิ่งตอนเช้า เฮ้ยตอนบ่าย <laughs> ว่าสิมานบ่ทุกคนเลยมานได้แค่นี้ พอมองก็บีมานไปเลยนะเดือนแรงมาแต่ยามกลับแล้วก็ เดี๋ยวสิปั้นข้าวปั้นน้ำมาเดี๋ยวลุยชั่วโมงต่อแรงบ่ได้พักกันพัก15 นาที ตอนนี้เราก็มาฮอดบ่อนทุกคน อยู่บ่อนนั่นก็ฮอดบ่อนก็เดี๋ยวพอกำลังต้มมัน โหปลาคอกับปลาเย็น ต้มโหปลาคอนะกับปลาเย็นต้มส้ม หนูเราก็ได้หนู3ตัว แล้วก็กระแตตัวนึงเดี๋ยวมาโคก่อนมานี่ โคแล้วก็เดี๋ยวจะออกเดินทางแล้วบัดนี้ สิค้ำแล้วจะโคโคพอ
โค
โคเลยบ่ โคเลยคน
มันก็เน่า
เดี๋ยวมันสิเน่า กระแตโอ้เห็บลายเลย กล้าปีโดดเต็มมือโลดโอ้ ว่ากระแตนี่ ทั้งกระแตทั้งหนูนะว่าจะเห็บทั้งหมดนะว่าจะ แล้วไวนะคำนะ ไป คนนี้มันก็เลย มาจากการใส่อะไรแบบนี้ ใส่แล้วก็เฮามีใส่ปลาไปข่าเด้อทุกคนเด้อ มันจะทันได้ปิ้งเด้อทุกคนเด้อเพราะว่าเฮา ค้ำได้ไงต้องพาไปเสื้อหมองนะเดี๋ยวมัน ค้ำมืดคือเมื่อคืนนี่แต่ว่าค้ำก็ค้ำไปแล้วไหมนะ ค้ำอยู่แล้วแต่ว่ามันต้องมัน หามองเชื่อดีๆแน่นะทุกคน ไปเลยที่มวลหมู่มานหมู่
หากะมามื้อนี่
<laughs> มาก็มาวันนี้
เออ
ได้แล้วบ่มาสองสามมื้อสองมื้อนึงมื้อเดียวบ่จักมื้อ
ก้อนนี่มื้อเดียวว่าเอานั่น มื้อเดียวเนี่ยป้าเอามื้อแรงหมอยิง
หือว่าไฟเดี๋ยวลังลุดๆๆเมื่อแล้ว มาแล้วอ่ะ7 ฟูดบ่
เออแปดมั้ง
8
เจ็ดบ่
เออว่าสาวๆว่า7
เจ็ด แปดทั้งเพิ่มหมอเพชรนี่
มาก็มาวันนี้เนาะ
มาฮอดมื้อนี้หากฮอดแล้วก็มาพี่ อันนี้มาเบิ่งหมู่แถวนี้อยู่มีแต่เทิงนี่มีบ่
แถวเทิงจะเบี้ยบ่เลยมันลงหลุมแล้ว อยู่แถวหลุมพุหมูนะ
ก็มันก็
หนูเขาก็ ใส่แล้วทุกคนเลย เมื่อกี้นี่ผ่านหมูมา มันยางมาเลาะหาหมูเด้เมื่อกี้ หากะมามันนี่เหรอ เขาจะชานอนอัน มีพุ้นบ่ คุยจะคุยไปเลย นี่ก็ไปได้ปิ้งนะคนตาแห้งตาจะข้าวแล้วรถค้ำนะ 4-5 โมงแล้วนี่ก็ไม่รอดเลย ต้องพาไป ตอนนี้เราก็เตรียมออกเดินทางนะคนประมาณ5 โมงแล้วตอนนี้นะค่ำละ เพราะว่าเพื่อจะเตรียมเครื่องเตรียมของแล้วก็เพื่อจะแล้ววีเขาก็ โอ้ใช้เวลาเติบทุกคนนะ ค่ำคือเก่ามานี่นะ เราจะซื้อมองตะเวนแห้งค่ำกว่าเมื่อวานนี้ โอ้ กะละเลย เลยก็ ไปเบิ่งนำเด้อทุกคนว่าเฮาสิซื้อบอลเลยแน่ว่าเฮาสิซื้อได้จากด่างมานี่นะ เพราะว่าเมื่อวานนี้บ่ไหว บ่คุ้มมาเลยเมื่อวานนี้ มาเบิ่งมื้อเฮาสิซื้อได้จากด่าง เอามองไปว่าง 7-8 ด่างนึงคนเด้ไม่ได้ไปหลาย เดี๋ยวของเซอร์บอนนั้น หน้าน้ำไหลในหลังนึงทุกคนนะ เกมเซอร์ หลังนี้ ประมาณเมื่อวานนี้เราใช้ มาซื้อหลังแรกแล้วทุกคน มาซื้อหลังที่สองอันนี้มองน้ำลึกมองใหม่นะ เมื่อวานนี้อันมองใหม่หลังนี้มีที่จักโตวัน เราลองมือนี้ แก้มือใหม่ทุกคนเลย มันจะตัด ครับ คุณเนาะ เอาละ เริ่มหนาวได้หลังที่สอง หลังสองกันแล้วทุกคน ถือแล้วพอ ถือแล้วมองหลังให้เชอกินนะ ถือทุกคนเลยหลังที่คลองเชอกินมองไหล ถือแล้วหลังถึงทางหนึ่งทางหนึ่งคนเลย แต่เฮากับท่านเอาดอก เอาไปมืออื่นละยังเอาทีเดียว เธอได้4ล้างหนึ่ง หนาวขนาดมาเอาไผ่ก่อน โอ้ย หนาวจริงจัง ปะกำเลย คนเบี้ยนั้นสิยอมโลดมาหากินอันนี้นะ เขามีลงคือช้ำน้ำนี่ น้อยคนนั้นจะลงคือน้ำยามนี่นะหนาวเลยนะติ หากระเสือได้4ลางหนึ่ง แต่กระเสือลางใหญ่ซื้อลางใหญ่ไป3ละ ยังลางน้อยลางอัน โมงเก้าทุกคนเลย ตอนนี้ประมาณ6 โมงแล้ว6 โมงครึ่งไงลุยต่อท่าละคำไปเลยทุกคนเลย ยังอันแจ้งๆอยู่นิดนึง ตอนนี้ก็มาฮอตบอร์ดทุกคนเลย มีไวแห้งนี่มันของหนาวแห้งนะ ซื้อได้แต่ มอง5ลางนึงวันนี้นะ หนาวแห้งเลย ซื้อลางเลยเฮาไผ่ลางนั้นโลด <laughs> ไว อ่ะเดี๋ยวกระทะรุดน้ำเดียวอื่นทุกคน มองเลย เดี๋ยวมาคล้องกันเดี๋ยวนึ่งข้าวก่อนทุกคนเลย นึ่งข้าวกับเฮ็ดแนวอยู่แนวกินก่อน ยิงข้าวแล้วนั่นก็ได้ ค้างหม้อข้าวขึ้นเลยทุกคนเลย ถ้าเวลาข้าวจะได้กินยำด้วยแล้วข้าวของกันเลย หม้อมันมีดีไปเลยนะทุกคนเลย แนวกินแล้วก็ ต้มปลา ปลาเย็นกับหัวปลาคอทุกคนเลย กับปลากดตัวนึงคือว่าได้ พอมันชื่อแล้วบ่ได้ พอชื่อแล้วพอปลากดอันปลาเชื่อมมันตัวที่ใส่นะ ปลาเชื่อมนั้นไม่ได้ชื่อจำบ่ มาตำแจ่วนะทุกคนเลยตำแจ่วกินกับอันต้มปลา มีปิ้งปลาเติมอีกเลยมีปิ้งปลาอีก เอาตายคืนนี้ร้อนอย่างนี้ โอ้ยแม่งอันนี้ ตอมดอกไฟมันเลย เต็มอยู่ โอ้ยแม่งอันนี้ก็พอแม่งอันนี้บัดนี้ โอ้ย ปวดตา พังมาเลยกว่าสิสุกทุกคนเลย ใช้เวลาหึงตืบ สุกบิสุกกันนี่ก็ดี สุกบิสุกดอนนี่ก็ดี กินเมืองกลางก่อน <laughs> ทางกลางคือ <laughs> มีสุกมาเลย ม่วนมวยมันมีดีไปเลยนะ มวยกัน ขาดมาละ มอนึงกะ <laughs> คอขาด มีแต่แนวซ้ำโซ่ เฮ้ย เอากะ เต็บๆอยู่ กำลังปิ้งปลาเสริมทุกคนเลย เขาก็นึ่งชุกละ เดี๋ยวพอเพนนั้น ตักต้มปลาก่อน ต้มปลาเย็นกับหัวปลาคอ
ลืมไปแล้ว
ต้มเชื่อไปได้
จะไปได้มันโน่น
ต้มหัวปลาคอกับปลาเย็นทุกคนเลย กินแรงเฮา ซื้อหม้องก็ซื้อได้แต่4ด่าง 4ด่าง5ด่างมีไวแห้งนาวแห้งอะไรอรอ มีต้มปลากับอัน นั้นเลย ต้มหัวปลาคอนี่กับปิ้งปลาเสริมตัวหนึ่ง ระดับแรกก็ คือพอมันจำเจ้าที่เจ้าทานกันทุกคนเลย อันนี้ผักอันผักหวานบักจะผักเพิ่นเก็บมานี่ค่อยไม่เคยกินอย่างเดียวเราค่อยเห็นอยู่ แต่เพิ่นว่ากินได้เพิ่นเก็บมา จะเป็นอะไรเรารสชาติเดี๋ยวสิลองชิมเบิ่งผักอันนี้ไม่เคยกินอย่างเถอะ
ผักอันนั้นผักปี
ผักตะเปะบ่ ตัวค่อยจะไปเลย เข้ากับตุ๊บติ๊บนะ พอมันไปจำที่สถานทุกคนเลย เราก็ต้องนั่งรอแป๊บนึง
โชคก็มาเลยคือ
ระหว่างที่ท่าพอเพิ่นทุกคนเลย เดี๋ยว
มันเล็กทางน้ำเถอะอย่างโชคก็หากินโชคก็มาเลย
เอาตะปิ้งกัน หอม
ให้กินกันเขาแรง
ชุดแต่ปลาเสื่อมไม่ได้แสบนะ
ไปเย็นไว้เป็นเลย คือเรื่องนี้ข้าวที่ดีเรื่องก็ตู้พูดไม่กินไม่สู้กันเลย แต่โชคว่ากินแต่โชคมาให้โชคก็มาเลยนะขอแป๊บนึกกินเลย
จัดการเลยคนนี้ ปิ้งปลาเสื่อมแซ่บฮะ มาทุกคน ลงมือมาเลย มาทุกคนก็แรงนะเป็นไง เป็นปลาเสื่อมมั่งครับ เข้าไปจะตุ๊บติ๊บมัน
น่าจะมีความ
นั่นเองมืออื่นเนี่ยยิ้มด้วยโหดนะ ตอนคนนะ กินข้าวเย็นนี่ใครกว่าดีฮะ ฝนก็ลงเม็ดเลย นี่ยามเช้า เช้านี่เห็นตะเว้นละ คือหมดละว่ะ ก็นี่ก็นี่เขา ไม่ใช่ข้าวเองฮะโดด ว่าเราไปยามมอง หอดมองก็มืดมากมืดมากเลย ตัวนี้เราพัก กะเปะ ผักกะเปะ กินข้าวยาแล้วก็เดี๋ยวเราสิปิ้งหนูนี่ไว้ก่อนทุกคนเด้ยนี่หนู4โตวนี่เราเฮ็ดไว้มื้อค่ำนี่ ว่าพาไปซื้อหม้องแล้วก็กวาดแล้วก็มาตะปะไว้นี่ทุกคนเด้ยทันได้ปิ้ง เราต้องปิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวมันสิเน่าทุกคนเด้ยเดี๋ยวเราบ่ขอมาจัดการยัดใส่ในปิ้งก่อน นี่มี2เบอร์นะตั้งอยู่เทิงกับเบอร์1นี่ก่อนแจ่วกบแจ่วอยู่ ปิ้งเลย สลับไปสลับมา คือสะก้อนได้ สะก้อนนี่ปิ้งอัน ปิ้งหนูปิ้งละโตโลด ปิ้งละโตมันก็เปิงไว้ปิ้งอะเปิงพื้นที่เลย ต้องจัดการ ปิ้งเดียวไปเลย4โต เรียบร้อย โอ้ย ນີ້ ປີ້ງໜຶ່ງສີ່ໂຕ. ມາແລ້ວກໍຈັດການເຄຍກໍໄຜ່ເລີຍບາດນະ ໄຜ່ກໍສະຫຼານເນາະ. ຄວັນ ຄວັນ. ແບບນີ້ເລີຍໄດ໋. ປີ້ງໃຫ້ມັນແຫ້ງ ໃຫ້ມັນສຸກນະທຸກຄົນນະ ຢ່າມັນເນົ່າມື້ເຊົ້ານະ. ກັບມາດຽວລຸ້ນມື້ອື່ນທຸກຄົນນະ ລຸ້ນອີກມື້ອື່ນວ່າຊິໝານບໍ່ ມື້ອື່ນມື້ສຸດທ້າຍ. ປາຄໍທຸກຄົນເອີຍ ປາຄໍອີກ ປາຄໍກໍຕົ້ມ ເຮົາກໍເອົາໄວ້ເຮັດສົ້ມກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດ ພາວມາປີ້ງອີກບາດນີ້. ປາຄໍກໍໄດ້ປີ້ງນະ ຄັນບໍ່ປີ້ງມັນເນົ່າ ປາຄໍນະ ເນົ່າຫຼາຍເທື່ອແລ້ວ. ໄດ້ບໍ່ນີ້ພໍ່? ບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ປາກະດູກ
ປາຄໍທຸກຄົນ. ໂອ້ ລົມແຮງຂະໜາດໂລດ.
ເບິ່ງປານີ້ກໍຈະຂຶ້ນເນາະ ຈະຂຶ້ນເຖິງເວົ້າເພິ່ນ
ທັງປາຄໍ ທັງໜູພຸ້ນເດ້. ຂຶ້ນສູງແລ້ວແນວອັນ ເຮົາດັງໄຟບີເທິງ. ປີ້ງປາກັບປີ້ງໜູກໍເລີ່ມຮ້ອນແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ດຽວບ່າວ KHONG ກໍ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍບ່າວ KHONG ຝາກໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນທຸກຄົນ. ໄວ້ເຈີກັນຄລິບໜ້າ. FC ຜູ້ເລີໄປຢູ່ເຊີມາແຕ່ເຊີເລີກໍຝາກຕິດຕາມບ່າວ KHONG ໃຫ້ເດີທຸກຄົນເດີ.